เอาแล้วไง ลิซ่า โพสต์คลิปเด็ด เล่นเอาชาวเน็ตสงสัยหลายจุด เทรนด์ทวิตเตอร์มีเรื่องให้ฮือฮาอีกครั้ง หลังล่าสุด ปรากฏสองแฮชแท็กที่กำลังร้อนแรงสุดๆ อย่าง ลิซ่า X Teaser One และ Rockstar X ลิซ่า ท่ามกลางเสียงลืออื้ออึงว่านี่คือการนับถอยหลังสำหรับผลงานโซโล่เดี่ยว ครั้งใหม่ของซุปตาร์สาว ลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า blackpink ที่ทำในนามของ LLOUD และค่ายยักษ์ใหญ่ อาร์ ซี เอ Records ของสหรัฐอเมริกา งานนี้เอาเป็นว่าต้องติดตามกันต่อไปว่าที่ลือๆกันมานั้นจะใช่หรือไม่ แต่คลิปล่าสุด Teaser One ที่ปล่อยออกมาใน TikTok ของเจ้าตัว ที่เพิ่งเปิดตัวไม่นานมานี้ ก็มาในลุคร้อนแรงกว่าแดดเมืองไทย โดย costume สาวเท่ๆเซอร์เซอร์ชิคๆ เปรี้ยวถึงใจมากเวอร์ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ